สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับสวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะพี่น้อง ทั้งสองช่องทางครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับ วันนี้ก็ติดตามภารกิจไถไร่ของเสียธงนะพี่น้อง กับหน้างานเช่าที่สิบสี่ไร่นะครับ Mu สี่เก้าศูนย์สอง ครับ รถได้สองปีนิดๆนะพี่น้องส่งงวดปีที่สองมาแล้วครับ โอ้สุดจัดนะพี่น้องดูดิครับ พันสามใบยี่สิบหกนิ้วนะพี่น้อง ส่งงวดมาสองปีปีละแสนหกนะครับคันนี้ครับ ของเสียธงนะพี่น้องดูดิครับ อันนี้ไม่ได้ซูมกล้องนะพี่น้องบ้านๆนะครับดูดิครับ ห้าสิบเซนไม่ขาดนะพี่น้อง สำหรับ Mu สี่เก้าศูนย์สอง ของเสียธงนะครับ ก็หน้างานเช่าที่สิบสี่ไร่ไร่ละพันครับ ปีที่ผ่านมาเสียธงก็โอ้ ฟันเงินไปเป็นแสนนะแปลงนี้ครับขนาดราคามันถูกๆนะครับ ขนาดราคามันแค่สองบาทครับก็ฟันไปเป็นแสนนะแปลงนี้ก็ถือว่าสุดจัดนะครับ เป็นรถขนาดกลางนะพี่น้องที่ใช้ในงานไร่กับงานนาตอบโจทย์ดีนะครับผมว่า ตั้งแต่ออกมาใหม่ๆผมก็ตามถ่ายคลิปเลยนะครับ งานผ่านสามครับกดให้มิดครับ ถามว่าอัตราการกินน้ำมันรถขนาดกลางลากผ่านตัวใหญ่ของรถไถฟอร์ดกินเยอะไหม ก็ไม่เยอะนะครับรถขนาดกลางก็กินแค่ขนาดกลางเลยพี่น้อง แต่ว่าลากผ่านตัวใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ ค่าเชื้อเพลิงก็วันละเจ็ดแปดร้อยครับหนักๆอย่างนี้ครับ ไม่ได้หมดเยอะอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นรถขนาดกลางครับก็ถือว่าประหยัดน้ำมันดีครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับไม่ใช่ว่าผมไปถ่ายรถคันไหนผมจะอวยไปทุกคันนะครับ พูดตาม จากหน้างานจริงเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะ ไปถ่ายคันไหนแล้วอวยคันนั้นครับ คันไหนดีผมก็บอกว่าดีครับรุ่นไหนดีก็บอกว่าดีครับ แต่ว่าอันที่ผมเห็นเนี่ยครับ อันนี้ไม่ได้โจมตีค่ายไหนนะครับเป็นรุ่น M เหมือนกันนะครับ เป็น Mu ห้าเจ็ด ครับอันนี้คาร์ดเนี่ยคาร์ดหมดหมดหมดบ่อยนะพี่น้องอันนี้ที่ผมเห็นนะครับ อันนี้พูดจาก เรื่องจริงเลยนะครับ แต่ว่าสี่เก้านี่ไม่หมดนะครับแต่ว่าห้าเจ็ดนี่ผมเห็นหลายคันนะครับบ้านผมครับ ใช้ไปไม่ ไม่กี่ชั่วโมงครับก็คลัตช์หมดนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะคนหรือรถครับ อันนี้ส่วนใหญ่ผมเห็น รุ่น Mu ห้าเจ็ด นะครับ ในคลิปที่ลงลงกันมาผมก็เห็นนะครับตาม ตามที่ผมดูคลิปนะครับอันนี้ จากที่ดูอยู่บ้านก็ห้าเจ็ดก็คลัตช์หมดเร็วครับ อันนี้ท่านไหนที่ใช้ห้าเจ็ดก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าอันนี้ เป็นเรื่องจริงไหมครับอันห้าเจ็ดหมดคลัตช์บ่อยนะครับ วันนี้ก็ ฝนตกใส่ใหม่ๆนะพี่น้องฝนตกใส่เมื่อคืนนี่ครับพายุเข้าครับ รถไถบ้านผมก็ออกทำงานโอ้หลายคันแล้วนะเมื่อเช้าครับ เพราะว่าผมเอา แบตของรถไถผมไปชาร์จนะพี่น้อง จอดนานสตาร์ทไม่ติดครับผมเลยเอาไปชาร์จครับ รถไถนี่เต็มไร่เต็มนาเลยนะครับเพราะว่าฝนตกใส่เมื่อคืนครับ สักวันสองวันนี่ผมก็จะออกไปไถนาแล้วนะพี่น้องฟอร์ดเดี๋ยวจะมีชมมีคลิปให้ชมนะครับ โอ้สุดจัดจริงๆครับ ท่านไหนที่ต้นทุนไม่เยอะ ไม่ต้องไปซื้อรถใหญ่ก็ได้นะพี่น้องซื้อขนาดสี่สิบเก้าก็พอใช้นะครับ ก็เราก็จะได้สบายครับ ไม่ต้องไปแบกรับภาระที่หนักอึ้งนะพี่น้อง ใช้คำว่าหนักอึ้งนะครับต่อปีครับ สี่สิบเก้าก็ใช้ได้นะครับ ถามว่าปลูกอ้อยได้ไหมปลูกอ้อยได้นะครับเสี่ยธงก็ปลูกมาแล้วครับ แบกหางของห้าเจ็ดเลยนะครับ ปลูกอ้อยครับแปลงสิบแปดไร่นะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนต้นทุนไม่เยอะก็แนะนำครับก็พอเล่นนะครับสี่เก้าฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะครับ บ้านผมนี่ฝนดีนะพี่น้องปีนี้ ตกใส่มาโอ้สามรอบแล้วนะฝนครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมปลูกมันมาครับ ปลูกมันตั้งแต่กุมภานะครับ กุมภาไปปลายครับ ถือว่าปีนี้ฝนดีครับบ้านผมครับอุดรครับอุดรบ้านดุงครับ ฝนดีนะปีนี้ผมว่า ได้ ปลูกมัน ตั้งแต่ก่อนเพื่อนนะครับ แล้วแล้วก็ฝนก็กระหน่ำมาเรื่อยๆครับ ก็มีคลิปรถไถให้พี่น้องได้ชมเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับ พี่น้องชาวรถไถเราครับ เอาใจช่วยหลายท่านครับที่ยังค้างงวดนะครับ ผ่อนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็หมดเองครับ ผ่อนไปผ่อนมาเดี๋ยวก็หมดเองครับ แรกๆก็เช่าที่ไว้เยอะๆครับพี่น้อง เหมือนเสียธงนะครับเสียธงปีนี้ ตามที่ผมเห็นจากสายตานี่น่าจะ ห้าสิบหกสิบไร่ไม่ขาดนะครับไร่มันครับ แล้วปีนี้มีอ้อยมาแกมสิบแปด สิบเก้าไร่นะครับปีนี้ ก็ถือว่า สามารถใช้ งวดรถได้นะครับพี่น้องท่านไหนอยากออกรถก็แนะนำให้เช่าที่เหมือนเสียธงนี่แหละครับอย่างน้อยๆก็ยี่สิบสามสิบไร่นะ อันนี้ก็เสียธงก็ปาไปห้าสิบหกสิบไร่นะครับ ก็สูงงวดได้สบายสบายครับต่อปีครับ ท่านไหนที่กำลังมองหารถก็ ชอบเอาฟอร์ดก็ได้นะครับเหมือนผมครับก็พอไปได้ครับ งวดก็ไม่มีครับก็พอไปได้ครับ สำหรับท่านที่มีเงินสด สองสาม แสนครับ ซื้อฟอร์ดเพลาเดียวเหมือนผมก็พอไปได้นะพี่น้องไม่ต้องแบกรับไม่ต้องแบกรับภาระครับ เหมือนผมครับจะทำก็ทำจะเช่าก็เช่าครับ ก็ถือว่าพอไปได้ครับ สำหรับต้นทุนที่ไม่เยอะนะครับพี่น้อง โอ้สุดนะพี่น้อง สุดในรุ่นอยู่นะครับสี่เก้านี่ครับ เป็น รุ่นที่เริ่มต้นงานไร่นะพี่น้อง ถ้าห้าศูนย์นี่เล็กเกินไปนะผมว่าห้าศูนย์ ห้าสองออกมาใหม่นี่ผมยังว่าเล็กเกินไปนะพี่น้อง ผมว่าสี่เก้านี่พอดีครับผมว่า ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ